บ้านหลายหลังสไลด์ลงไปเหตุเกิดใน ถนนตำรุคลองสามนะครับเป็นถนนตำรุคลองสาม ใช่ ถนนตำรุคลองสาม นะครับ เป็นถนนตำรุคลองสาม ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะมีบ้านเรือน หลายหลัง นู่นน่ะหลังในนู่นน่ะสไลด์ลงไปในนู้นเลย นะครับ ไม่รู้สาเหตุนะกลางวันมันน่าจะเห็นอะไรได้ชัดกว่านี้นะครับ พี่เห็นยังไงอะครับเห็น ตอนที่มันเริ่มลั่นนะครับ อ๋อมันพังมาหลายวันแล้วใช่ไหมแต่วันนี้มันหนักมันลามหนักขึ้นใช่ไหม และขณะที่มันเกิดมันหนักขึ้นเนี่ยพี่ทำอะไรกันอยู่ที่ไหนครับ ดูอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมก็เห็นกับตาเลยนะ ขนของกันออกนะแสดงว่าชาวบ้านก็เริ่มขนของออกไปตั้งแต่วันอาทิตย์กันแล้วนะเห็นแล้วก็ขนออกกันไปนะครับ
วันอาทิตย์มันลงแค่ประมาณ4 โมง
วันอาทิตย์เพิ่งเริ่มลงใช่ไหมครับ
มันลงแค่นิดเดียวหลังแรกนะครับ
หลังแรกนู้นนะเพิ่งลงไปนิดเดียวเองแต่วันนี้ลงไปทั้งหลังเลย อ๋อมันลงไปหมดเมื่อ6 โมงเย็นนะครับ
จนถึงตอนนี้แหละลงไปหมดแล้วครับ
โอ้ขอบคุณนะพี่นะก็ทุกคนปลอดภัยนะไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆนะครับ ตอนนี้ยืนยันนะครับว่า จากคนในพื้นที่เลยนะครับบอกว่า มันเริ่มสไลด์ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์นะครับเริ่มสไลด์ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แต่ว่าเมื่อ6 โมงเย็นวันนี้ มัน ทรุดลงไปหนักเลยครับ
นี่ลึก โอ้ โพงเลยนะ
มันพังลงไปแล้ว ตรงนั้นเป็นน้ำเหรอ
โอ้โห ไอ้กี้ตรงนี้เพิ่งลงมาเนี่ย